สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เหมหิรัณย์ เทรดเดอร์ นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับระดับ Fibonacci พักตัวนะฮะหรือ Fibonacci Retracement Level นะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะเริ่มกันที่ระดับที่ 2 นะครับตอนนี้นะครับทุกคนสามารถดาวน์โหลด ebook Price Action ระดับที่ 1 Beginner ได้แล้วนะครับผมก็จะใส่ลิงก์ที่ใต้ช่องคำอธิบายไว้ให้ด้านล่างนะครับฝากกดไลค์ติดตามคอมเมนต์ช่อง เหมหิรัณย์ เทรดเดอร์ ด้วยนะครับคำเตือนเนื้อหาในวิดีโอที่เผยแพร่จากช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการให้ข้อมูลและการศึกษาเท่านั้นไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินการลงทุนหรือการซื้อขายแต่อย่างใดนะครับการลงทุนในตลาดทุนและสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูงโปรดศึกษาข้อมูลและใช้วิจารณญาณของท่านเองในการตัดสินใจลงทุนผู้จัดทำจะไม่รับผิดชอบต่อผลกำไรหรือขาดทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับฟิโบนัชชีนะครับก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดหาค่าระดับการพักตัวนะฮะหรือระดับเป้าหมายของราคานะครับมันก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับก็คือ Fibonacci Retracement Level นะครับแล้วก็ Fibonacci Extension Level นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Fibonacci Retracement Level กันครับการวัดหาระดับของการพักตัวนะครับมันจะต้องวัดที่ราคาสูงสุดนะครับแล้วก็ราคาต่ำสุดของ Impulse Swing นะครับเพื่อหาระดับการพักตัวของคลื่น Corrective Swing นะครับซึ่งคำศัพท์นี้นะฮะจะอยู่ในเรื่องของ Elliott Wave นะครับซึ่งผมจะทำคลิปนี้เจาะลึกทีหลังนะครับแต่วันนี้ผมก็จะอธิบายง่ายๆนะครับคลื่น Impulse Swing ก็คือคลื่นที่ยาวๆนะฮะนี่คือคลื่น Impulse Swing นะครับส่วนคลื่น Corrective Swing นะครับก็จะเป็นคลื่นที่มันสั้นๆนั่นเองครับเมื่อเรารู้ถึงวิธีการวัด Fibonacci Retracement Level แล้วนะครับเราก็จะมาดูเปอร์เซ็นต์กันนะครับมันก็จะมีตั้งแต่ 0 นะครับ 23.6 38.2 50 61.8 78.6 หรือ 76.4 นะครับแล้วก็ 100 นะครับซึ่งจะเป็นระดับการพักตัวของราคาก่อนที่มันจะเคลื่อนที่ต่อเนื่องนะฮะซึ่งราคานะครับก็สามารถพักตัวได้ทุกระดับเลยนะครับผมก็จะอธิบายง่ายๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเกี่ยวกับการซื้อสินค้าแล้วกันเนาะเอาเป็นปลาทับทิมนะฮะอันนี้คือปลาทับทิมนะครับ ดูไม่สวยเลย โอเคฮะปลาทับทิมเนี่ยมีราคา 100 บาทนะครับส่วนตัวเปอร์เซ็นต์ของระดับฟิโบนัชชีนะครับก็คือเป็นการลดราคานะครับเช่นถ้าสมมติว่าลดไป 23.6% ปลาทับทิมนะครับจากราคาเต็ม 100% นะครับก็คือ 100 ลบไป 23.6% ก็คือ 23.6 บาทนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือ 78.6% นะครับก็เหลือ 78.6 บาทถามว่าปลาทับทิมราคา 100 นะฮะลดไป 23.6 บาทอยู่ที่ 78.6 คุณจะซื้อไหมฮะยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่ามันลดไปที่ 61.8% ปลาทับทิมเนี่ยก็ราคาเต็ม 100 บาทนะครับ ลดไป 61.8% ก็คือ 61.8 บาทนะครับ ก็จะเหลือ 38.2 นะฮะ ถามว่าคุณจะซื้อไหมครับ มันก็จะมีความคิดทั้งหมด 2 แบบใช่ไหมฮะ คุณอาจจะยอมรับได้ที่ราคา 78.6 บาท หรือคุณอาจจะยอมรับได้ที่ราคา 38.2 นะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมราคาจึงพักตัวที่ระดับ 38.2 50 หรือ 61.8 เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามันเป็นราคากลางนะครับที่เฉลี่ยจากคนที่กลัวราคามันขึ้นนะครับ อย่างเช่นปลานะครับลดเหลือ 78.6 บาทนะฮะ ก็กลัวราคามันจะสูงไปกว่านี้ก็รีบซื้อเลยนะครับ กับคนที่รอราคามันถูกมากที่สุดนะฮะ อาจจะรอเหลือสัก 38.2 แล้วค่อยซื้อนะครับ ซึ่งค่าพวกนี้มันก็เฉลี่ยมานะฮะ ก็จะเป็นช่วงของ Golden Zone นั่นเองครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องดูบริบทและองค์ประกอบอื่นร่วมด้วยนะครับ Fibonacci Retracement Level นะครับ ตามที่ผมบอกไปในสไลด์ก่อนนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่ระดับ 0 นะครับ 23.6 38.2 50 61.8 78.6 นะฮะ แล้วก็ 100 นะครับ เรามาดูความสัมพันธ์เกี่ยวกับตัวเลขกันนะครับ ถ้าเรานำ Fibonacci นะครับจาก 100 นะครับ กลับกันนะฮะ เอาไปไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็เอา 0 นะครับ ไปไว้ด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นค่าของมันนะครับ ก็จะบวกได้ 100 นะครับ อย่างเช่น 0 บวก 100 เท่ากับ 100 นะครับ 23.6 บวก 76.4 เท่ากับ 100 นะครับ 38.2 บวก 61.8 เท่ากับ 100 นะครับ 50 บวก 50 เท่ากับ 100 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นค่ากลับกันนะครับ ใน Fibonacci เนี่ยเขาก็จะใช้อัตราส่วนที่ 78.6 นะครับ แต่ว่าผมจะใช้ที่ 76.4 นะครับ เพราะว่ามันสมมาตรนะครับ ถามว่า 78.6 ใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ เพราะยังไงก็ต้องดูเป็นโซน แล้วก็ดูเรื่องขององค์ประกอบอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ เอาละครับ เราก็จะมาดูตัวอย่างกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยก็จะเกิดการพักตัวที่ 61.8% นะครับ เหตุผลเพราะว่าราคาเนี่ยเกิดการลดโมเมนตัมการขายนะครับ แล้วก็ถูกยืนยันด้วยรูปแบบของ Morning Star นะครับที่ระดับ 61.8 ดังนั้นเนี่ยราคาจึงเกิดการเคลื่อนที่ขึ้นไปต่อนั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ใครมีความคิดเห็นว่ายังไง หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกด Subscribe ติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ